สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าด๊ำครับ เมื่อนี้ผมมาแจ้งข่าว FC 50 สตางค์เด้อครับ 50 สตางค์ย้ายค่ายครับ ย้ายไปอยู่กับอาจารย์มงคลครับ อาจารย์มงคล อยู่อำเภอขลุงครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับเนาะ ก็จะส่งมื้อนี้แหละครับ ประมาณ 10 โมงกว่าๆ ครับ 50 สตางค์เป็นลูกผสมครับ เป็นลูกผสม 25 สามารถเล่นได้ทั้งภูเขา สายไฟ ดิน กระโจม เล่นได้เบิดครับ นี่คือข้อดีของ 50 สตางค์ครับ เป็นนกสามกุก แกมครับ มีอ่างแกมคำหนึ่งครับ เป็นนกออดนกอ้อนเนาะครับ ถือโอกาสแจ้งข่าว FC ครับ คนที่ติดตามเจ้า 50 สตางค์อยู่ครับ เป็นนกเล่นง่ายครับ ปากเบาครับ เชลยกระโจมที่ผมต่อลงดินนะ มีเชลยอยู่ 3 แต้มครับ 2 แต้มหนึ่งบ่ได้ออกครับ ผมได้ลงแต้มเดียวครับ แต้มแรกนั่นแหละ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ค่ายกดเมืองนํ้าด๊ำครับ ก็แจ้งข่าว FC ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ